ครับ วันนี้ว่า จะอธิบายเรื่องราวของสยามเทศในอดีตอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยอธิบายหลายครั้งอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ อธิบายไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ มีเรื่องเล่าว่ามาโคโปโล ได้เคยเดินทางออกจากเมืองจีนนะครับ ออกจากเมืองจีนมาบริเวณนี้นะครับเนี่ย แล้วก็มาพักที่จำปานี่แหละครับตำแหน่งจำปานี่แผนที่โบราณนะครับ ถ้าออกจากจำปาปุ๊บเขาก็จะอ้อมมานี่นะครับเนี่ย อ้อมมานี่แล้วก็จะมาอ้อมมานี่ก็เราจะมาเจอเกาะสองเกาะอยู่ตรงนี้นะครับ เกาะสองเกาะ ก่อนที่เขาจะออกไปทางนี้ไปศรีลังกาไปทางนี้นะครับเนี่ยเขามาจอดตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็ระบุว่า เขาอยู่ เขาเดินทาง700ไมล์นะครับ700ไมล์มาถึงนี่700ไมล์ก็ประมาณสัก 1,200 กว่ากิโลนะครับ 1,200 กิโลเนี่ยเดินมาเนี่ยระยะทางนะครับระยะทางเดินเรือเขาว่า700ไมล์นะครับ ก็กะดูก็ประมาณนั้นประมาณสักพันกว่ากิโลนะครับแล้ว มาโคโปโลก็ระบุว่า จากจุดนี้ไปเนี่ยตรงตำแหน่งที่เขาอยู่นะเขาเล็งด้วย เครื่องเดินทางนั่นแหละครับ <laughs> เข็มทิศนั่นแหละครับ <laughs> ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งตะวันตกเฉียงใต้นะครับวัดจากตำแหน่งจำปานะครับเนี่ยก็ตรงพอดีตะวันตกเฉียงใต้ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็ บอกว่าไปอีก500ไมล์นะครับ หรือจะเดินจากนี่ไป500ไมล์ก็ได้แล้วก็มาขึ้นตรงนี้จะเป็นแผ่นดินใหญ่ของ LOCAC Country เขาเรียกว่า ประเทศโลเก็กนะครับ <laughs> แปลกไหมล่ะครับประเทศโลเก็กนะครับถามว่าเขาพูดถูกไหม อีก500ไมล์เนี่ยผมกาจากกรุงเทพมานี่นะ จากกรุงเทพ เดินทางมานี่ก็ประมาณนั่นแหละครับก็ประมาณ900กว่ากิโลนะมาถึงจุดเนี่ยตรงรัฐเคดานะครับตรงนี้มันเป็นรัฐเคดานะครับไอ้ตรงเกาะสองเกาะที่ว่าเนี่ยนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ มาเจอเกาะสองเกาะชื่อเกาะ ซอนรูนะครับ ซอนรูกับคอนรูนะครับมันสองเกาะแต่ ปัจจุบันนี้คงจะเรียกว่าเกาะลังกาวีนะครับเป็นเขตมาเลเซียนะครับแต่ในบริเวณนั้นน่ะ เป็นเขตของสยามทั้งหมดเลยนะครับของโลเก็กทั้งหมดนั่นแหละเนี่ยมาถึงนี่แต่ว่าเพียงแต่ว่า ความเป็นพุทธก็อาจจะเบาบางไปบ้าง เพราะว่าบริเวณนี้มีการพบจารึก โบราณนะครับ จารึกเขาเรียกว่ามหานาวิก พุทธคุปนะครับ มีจารึกอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมเคยอธิบายไปนะครับ อยู่ตรงรัฐเคดาตรงนี้อยู่ใกล้ๆเนี่ยนี่ จังหวัดสตูลก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ก่อนที่ขึ้นไปนู่นนะครับ วัดจากกรุงเทพมาก็ตรงกับที่เขาอธิบายไว้ แล้วก็ตำแหน่งที่เขาอยู่นะครับ ตำแหน่งที่เขาบอกเอาไว้ว่าเขาอยู่ตำแหน่งตะวันตกเฉียงใต้นะครับ วัดจากจำปาเพราะเขา ออกจากเมืองจีนมาออกจาก เฉินโจวมา ทางมาเก๊าแล้วก็นั่งเรือมานี่นะครับ ได้รับอนุญาตจากกุบไบข่านนะครับ จัดเรือให้นะครับ เพราะว่ากุบไบข่าน เป็นราชาที่ร่ำรวยมากนะครับ มีเมืองขึ้นมากมายนะครับ มีเงินมีทองมากนะครับ แล้วเขาก็ อธิบาย <coughs> บอกว่า ตรงนี้เรียกว่า โลเก็กนะครับเนี่ยต้องขอบพระคุณท่านดร.สมเกียรติอ่อนวิมลนะครับ ผมเปิดไปเจอพอดีนะครับ ก็เลยเอามาเล่าต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่าเขตนี้เรียกว่า โลเก็กนะครับ ถ้าว่าท่านมาท่านแต่ไม่ท่านไม่ฟันธงว่าจะเป็นละโวหรือเป็นสยามหรือจะเป็นสุโขทัยท่านฟันว่า เป็นโลเก็กนะครับ แต่ผมก็ มองว่า ก็ถูกหมดนะครับ โลเก็กนะถูกหมดนะครับ แต่ไม่ได้ถูกตรงที่ว่า ความเป็นประเทศโลเก็ก เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าประเทศสยามนะครับ ซึ่งมาโคโปโลเขาไม่พูดถึงนะครับ ทีนี้โลเก็กเนี่ย เมื่อไม่มีการฟันธงผมก็ให้ความหมายว่า โลเก็ก country เนี่ยนะครับ ที่บอกว่า มีความเป็นเอกราชมาช้านานนะครับ ในยุคนั้นเขาก็รู้กันมานานแล้วครับว่าไอ้โลเก็กเนี่ยเขา ไม่จิ้มกล้องใคร <laughs> ไม่ส่งบรรณาการให้แก่ใครเขาเป็นเอกราชมาช้านานนะตามคำอธิบายของมาโคโปโลนะครับเขาเรียกโลเก็กที่เขาเรียกโลเก็กก็เพราะว่า ของเรือคนนำทางที่พาเขามาน่ะนะ เรือที่จัดให้เป็นชาวจีนนั่นน่ะเขาพูดเป็นภาษาจีน เขาพูดว่า เหล่าเกี้ยนะครับ แต่มาโคโปโลก็พูดว่าเหล่าเกี้ยเหล่าเกี้ยเหล่าเกี้ยนะครับ แล้วพอเขาไปถึงอิตาลี เขาก็ ใช้คำว่าเหล่าเกี้ยแต่ว่ามันออกเป็นโลเก็กเพราะว่า ไอ้ฝรั่งด้วยกันที่สืบทอดถ่ายทอดออกมาเป็น สำนวนฝรั่งมันออกเป็นโลเก็กเขาก็เขียนเป็นโลเก็กอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละครับเนี่ย นะครับเนี่ย โลเก็ก country นะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ว่า เมื่อคืนอยู่จำปา แล้วก็ เดินทางไปอีกสัก700 ไมล์ก็จะพบเกาะอีกสัก2เกาะเนี่ยตามที่ ที่ท่านอาจารย์ สมเกียรติท่านได้อธิบายไว้นะครับผมไม่ถนัดภาษานี้นะครับแต่ว่าโชคดีที่ท่านอาจารย์นะเป็นบุญอธิบายให้ฟังผมได้ความรู้เพียงเล็กน้อยนะครับ มาพบเกาะสองเกาะแล้วก็เกาะอย่างว่านั่นแหละสองเกาะนั่นแหละผมมองว่าน่าจะเป็นถ้าตามตำแหน่งนั้นตามการเดาของผมนะ <laughs> ก็คือ เกาะลังกานะครับเนี่ย เกาะที่ว่าที่ระบุว่าเป็น คนรูกับซนรูนั่นแหละสองเกาะนั่นน่ะแล้วก็ระยะห่างมันก็ได้นะครับระยะห่างมันก็ประมาณ500ไมล์เข้าแผ่นดินใหญ่นะครับแต่ที่นี่ จะขับเรือมาทางนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมาโคโปโลไม่เข้าประเทศนี้เพราะเขาจะกลับบ้านนะครับ เขาเล่าแค่ให้ฟังเขาสืบรู้เพราะเขาเป็นนักรู้เนี่ยเขาเก่งนะครับเขาเชี่ยวชาญเขาเป็นถึง ราชทูตของกุบไบข่านนะครับเป็นราชทูตต่างประเทศนะครับ ถูกตั้งถูก กุบไบข่านเข้าไปกับกุบไบข่านนะครับตั้งแต่กุบไบข่านยังตีเมืองจีนไม่ได้จนไปอยู่กับกุบไบข่านตีเมืองจีนได้ อยู่เมืองจีนก็10 กว่าปีเกือบ20 ปีนะครับ เขา ก็ได้รับอนุญาตให้กลับแต่ว่าไม่ได้กลับทางเดิมให้ออกมาทางไอ้ มาเก๊าเนี่ยออกทางไอ้ฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยนะครับแล้วก็มาทางเนี่ยทะเลจีนเนี่ยนะครับ <laughs> แล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังนั่นนะครับเขาเล่าให้ฟังในสมุดก็มันตรงเป๊ะเลยแล้วเขาบอกแล้วมันดีตรงที่ว่าเขาอธิบายว่าเป็นประเทศที่รับรู้กันทั่วไปว่าเป็นประเทศที่ร่ำรวยมั่งคั่งนะครับมีทองคำมากนะครับมีป่าไม้เยอะมีช้างเยอะก็อย่างที่ผมให้ดูนะครับเนี่ยมีช้างเยอะจนเขา หลังๆมายุคอยุธยาเขายังเขียนเป็นเมืองช้างเป็นประเทศที่มีช้างมากที่สุดนะครับ ใช้ช้างเป็นหลายพันเชือกนะครับ การร่วมมันใช้ช้างที่ว่า5,000 เชือกนะใช่ถูกของเขานะครับเขาพูดถูกนะเป็นเมืองช้าง <laughs> มีป่าดงดิบมีไม้มีคุณค่าเยอะนะครับป่าดงดิบโดยที่ไม่ต้องปลูก เอาว่าโดยไม่ต้องปลูกแต่ว่าเมืองจีนเนี่ยอาจ ป่าคงจะร่อยหรอลงไปป่าสัตว์ป่าคงจะร่อยหรอลงไปเพราะว่าเขาทำสงครามต่อเนื่องนะครับแต่ที่นี่เขาไม่ค่อยมีสงครามเขามีสงครามในหมู่พวกกันเล็กๆน้อยๆนะครับในหมู่เคยญาตินี่แหละเขมรลาวมอญทะเลาะกันนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละครับผ่านไปก็ เมื่อเขาออกจากจำปาใช่ไหมครับออกจำปามาเนี่ยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยแล้วก็เขาอ้อมแหลมแล้วก็มาอยู่ในตำแหน่งที่เขาบอกนั่นแหละเกาะสองเกาะก็คือปัจจุบันคงจะเป็นเกาะลังกากับเกาะตะลูเตาอะไรประมาณนั่นแหละครับเนี่ยใกล้ๆกับจังหวัดสตูลนั่นแหละครับเนี่ยแล้วก็วัดจากนี่ไปแผ่นดินใหญ่ก็ ราวๆ500 ไมล์แต่ถ้าเขาจะอ้อมเรือไปทางนี้ไม่ต้องอ้อมเรือเขานั่งเรือไปทางนี้อีกนะก็500 ไมล์เหมือนกันก็จะไปขึ้นแถวๆนั่นแหละแถวเมืองกาญแถวเมือง ตะนาวศรีนั่นแหละแล้วก็เข้าไปในแผ่นดินใหญ่นะครับ ถ้าเขาจะไปแต่เขาไม่ไปเขาเล่าเขารู้ แต่เขาไม่ไปเพราะเขาจะกลับบ้านเขาก็แวะออกนี่ไปออกจากนี่ไปปุ๊บก็เข้า ผ่านลังกานั่นแหละก็กลับอิตาเลียนไปนะครับประเทศอิตาลีพอกลับไปแล้วเขา พบว่ามีสงครามในประเทศเขาอีกในอิตาลีก็แบ่งค่ายรบกันเองนั่นแหละครับเขาก็ถูกจับ เขาถึงได้พอเขาอยู่ในคุกเขาก็ถ่ายทอดเล่าเรื่องราวให้เพื่อนเขาฟังเขาก็ บันทึกออกมาจนเป็นเรื่องราว สนุกสนานนะครับเห็นไหมเนี่ยนี่ทิศเหนือนะครับเนี่ยใต้เนี่ยมันก็เนี่ยจำปามันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยฝั่งตะวันตกนะครับเนี่ยตะวันตกเฉียงใต้ก็เนี่ยนะครับมันเฉียงมาเงี้ยเห็นไหม เพราะเขาวัดตามเข็มทิศนะครับผมใช้เข็มทิศกะว่าเขาอยู่ตำแหน่งนั้นนะครับ แล้วเขารู้ตำแหน่งนี้เขารู้ตำแหน่งแผ่นดินนี้แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นประเทศที่มั่นคงไม่มีใครกล้าเข้าไป ลุกลาน เป็นประเทศที่มั่งคั่งมั่นคงแล้วก็ มีตั้งอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะสมนะครับ มีป่าดงดิบไว้ป้องกันตัวมีพลเมืองเยอะแยะไปหมดนะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายก็เนี่ยพลเมืองเขาเยอะเห็นไหมพลเมือง ของโลเก็กเขาเยอะเห็นไหมเนี่ยศูนย์ใหญ่เขาอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้มองเป็นละโวนะครับผมมองเป็นเมืองล่าเรือเมืองเสมาตามที่ผมเคยอธิบายนะครับอันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นพลเมืองของพวกโลเก็กทั้งนั้นแหละครับนี่เหนือกลางใต้ ภาคใต้นะครับแต่ว่ายุคนั้นน่ะสุโขทัยเขาดูแลปากใต้นะครับเพราะว่าพ่อขุนผามอบให้ดูแลนะครับเขาก็ระบุนะครับเขาสุโขทัยเขาระบุนะครับเขาระบุว่า มันสอดคล้องที่ว่า โลเก็กร่ำรวยใช่ไหมครับก็แค่พระพุทธรูปทองคำก็หนักตั้ง5 ตันแล้วครับแล้วก็มันมีองค์มีหลายองค์ด้วยครับเนี่ยมีพระพุทธรูปทองนะครับเนี่ย เขายังบอกว่ามีพระพุทธรูปทองนะครับ ตามที่ผมที่เคยอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็เขาบอกประเทศนี้เคารพรูปปั้นนะครับก็คือเคารพ นับถือพุทธศาสนานะครับก็ตามความเข้าใจของมาโคโปโลนะครับเนี่ยอย่างพุทธรูปทองเนี่ยครับนี่ทองกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเยอะแยะไปหมดถ้า ไม่ถูกปล้นไปนะครับ <laughs> นี่ส่วนที่เหลือมาให้ดูต่างหน้าเล็กๆน้อยๆนะครับนะแล้วทีนี้รวยหรือไม่รวยผมก็ดูเอาเนี่ยพุทธรูปของสุโขทัยหนัก5 ตันแล้วเขาจารึกไว้ด้วยเนี่ยมีพุทธรูปทองแล้วก็ตรงในสมัยพ่อขุนรามด้วยนะครับเพราะว่ามาโคโปโลผ่านบริเวณนี้ในปีพ.ศ. 1828 นะครับตามที่ท่านอาจารย์ท่านแจ้งมา <laughs> ท่านเล่าให้ฟัง <laughs> และทีนี้บริเวณปากใต้น่ะทั้งหมดเลยมาถึงนี่มาถึงเนี่ยมาถึงสิงคโปร์นี่แหลมทั้งหมดเนี่ยเป็นของสยามนะครับเป็นของพ่อขุนราม เขาระบุไว้ในจารึกนะครับเนี่ยจารึกหลักที่ หลักที่หนึ่งก็ระบุไว้อีกนะครับ ระบุว่า ทางทิศใต้นั่นนะครับ ก็ ไล่ลงมาจนถึงเนี่ยไล่ลงมาถึงนครศรีธรรมราชนะครับนะ ไล่ตั้งแต่สุพรรณภูมิลงมาเพชร ราชบุรีเพชรบุรี แล้วก็ศรีธรรมราชนี่ ศรีธรรมราชนี่ศรีธรรมราชนะครับ ฝั่งทะเล ฝั่งทะเลมหาสมุทรนะครับนะเนี่ยหมดเลยฝั่งทะเลมหาสมุทรนั่นนะ หมด ทางใต้ล่าทั้งหมดนะเป็นเขตดูแลของสุโขทัยโดยพ่อขุนผา ยกให้เป็นผู้ดูแลแทนนั่นแหละครับเพราะพ่อขุนผาต้องไปดูแลภาคอีสานเนี่ยเขาคุมกำลังใหญ่ เขาคุมกำลังใหญ่อยู่ตรงนี้พ่อขุนผามาอยู่ตรงนี้ครับ เมืองเสมานะครับ เนี่ย ที่มาถึงพ่อขุนบางก็อยู่ตรงนี้แล้วก็อันนั้นแหละลูกพ่อขุนบางดูแลอยู่ยุคนั้นนะครับ แล้วก็ คนภาคกลางภาคใต้ก็ลูกหลานโลเก็กเห็นไหม